สวัสดีครับเช้าวันจันทร์นะครับผม วันที่ 6 นะครับ เดือน มกราคมนะครับพ.ศ. 2568 นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุงชาแนลนะฮะ วันนี้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะ พามา เลาะนะครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆกันนะครับผม ชม ถนนโล่งๆนะครับ สาย ขุขันธ์ไปศรีสะเกษนะครับ ผม ตอนนี้ก็จะมากลับรถนะครับ นี่นะครับ ตรงป้ายเหลืองๆเนาะ นี่ครับป้ายเหลืองๆใช่ไหม ก็มีลูกศร ให้กลับรถนะครับผมก็ถ้าตรงไปก็เข้าศรีสะเกษนะครับ ผมก็จะกลับรถไป ทาง ซ้ายมือนะครับผมเนาะกลับทางซ้ายมือก็ไปซ้ายนะครับ ไปซ้ายแล้ว นะครับ นี่ตรง นี้นะครับ ผมตรงกลับรถนะ <coughs> แล้วก็จะยิงยาวเลยนะครับผมยิงยาวเลยนะครับทุกท่าน นี่ถ้าตรงไปอีกเส้นนี้นะครับ อันนี้ถ้าตรงไป ก็ <coughs> จะเข้า ขุขันธ์นะครับ เส้นนี้ไปขุขันธ์นะครับ เส้นนี้ อีกเส้นหนึ่งก็ไปศรีสะเกษนะครับคนละเส้นกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นสี่เลนเนาะ นะครับ <coughs> หลังจากผ่านปีใหม่มานะครับทุกท่านเนาะนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ไป เที่ยวสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็ ไปเที่ยวคนเดียวนะครับ ไปเที่ยวงานกาชาดเนาะ ก็ไปคนเดียวนะครับ ไม่มี เพื่อนหรือว่าใครไปด้วยนะครับ ไปคนเดียวนะครับผม เพราะว่า ไม่มีคนไปนำครับผม ไปคนเดียวก็ต้องเดินคนเดียวนะครับ อยากทำอะไรก็ทำไปคนเดียวนะครับ นะครับผม เนาะ ก็ คนเราก็เลือกเกิดไม่ได้นะครับผม <coughs> เลือก <coughs> ผิดพลาดขอโทษขออภัยนะพูดผิดนะครับผมเนาะ <coughs> นี่เส้นนี้นะครับ เป็น เส้น ไป ขุขันธ์เนาะไม่ใช่ ใช่แล้วล่ะครับผมขุขันธ์นั่นแหละนะครับ ที่บ้านหลังนี้นะครับ มีรถเก๋งทั้ง4คันนะครับ นี่ครับผมเนาะ หลังจากนี้นะครับ ผมพอไปถึงบ้านแล้วก็ จะไปเตรียมตัวนะครับ ก็จะเอารถมา นี่ครับ มาต่อทะเบียนเนาะ มาต่อ ทะเบียนนะครับผม เพราะว่าหมดอายุแล้วนะครับ จะหมดอายุวันพรุ่งนี้นะครับผมเนาะ หมดอายุนะครับ ถ้าต่อวันนี้นะครับ ต่อวันนี้ก็ จะไปหมดอายุปีหน้านะครับ เส้นนี้เพิ่งทำ สี่เลนเพิ่งเสร็จนะครับผมเนาะเพิ่งเสร็จนะครับ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไฟยัง <coughs> ไม่ออกทุกดวงนะครับ ก็ ไม่ได้ขับรถเร็วนะครับ แค่ 60 นะครับ 60 โดยประมาณนะครับผมเนาะ นะครับ ก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับผม ก็ค่อยๆไปค่อยๆมานะครับผมเนาะ นะครับเดี๋ยวก็ถึงเองนะครับ ไม่ได้รีบอะไรสักเท่าไหร่นะครับทุกท่าน นี่นะครับข้างหน้าก็จะเป็น ตลาดไทยวังหินนะครับ ข้างหน้านะครับผม <coughs> มีป้ายมะรินี <coughs> อินสัตด้วยนะครับผมเนาะ ป้ายมะรินีอินสัตนะครับ หรือว่าสุนีอินสัตนะครับ ทุกท่านเคยได้ยินไหม นี่ก็จะไปกลับข้างหน้าอีกข้างหนึ่งนะครับไปกลับรถ แต่ว่าที่เขาทำ ที่กลับรถไกลมากเลยนะครับผม ตั้ง3 กิโลกว่าๆนะครับ ยาวมาก ปกติไม่ไกลขนาดนี้นะครับผมเนาะเขาไม่ให้กลับรถไกลขนาดนี้นะมันไกลมากจริงๆนะครับ ปกติแค่ กิโลกว่าๆหรือว่า2 กิโลนะครับตอนนี้มันเลย2หรือ3ประมาณนั้นนะครับผม นะครับมีรอรถ นะครับก็ <coughs> บรรยากาศนะครับตอนเช้าๆดีมากเนาะอากาศก็ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับแต่ส่วนตอนเช้าเนาะก็ จะ อากาศ เย็น หนาวๆนะครับส่วนตอนกลางวันนะครับ <coughs> ก็จะร้อนนะทุกท่านเนาะ ตอนกลางวันนะครับทุกท่าน ตอนกลางวันนี้โอ้ยร้อนร้อน ร้อนร้อนนิดหนึ่งก็ไม่ถึงขนาดร้อนมากนะครับผม ประมาณนั้นแหละครับ ไปถึงบ้านก็จะเอาข้าวลงแล้วก็จะไปต่อทะเบียนรถนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกเลิฟทุกไลค์ หัวใจทุกๆดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เดิน <coughs> สู้กันต่อไปนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราต้องก้าวเดินต่อไปนะครับผม <coughs> สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ <coughs> วิดีโอคลิปนี้ผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ ผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ